สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องข่อยสู่ผู้ทุกคนครับผม พ้อกับผมบ่าวอ่ำ พงศธร พันหล้อครับผม มาพี่น้อง ได้ลาบปลา มียอดบักกอก บักพริก ส้มผักกุ่ม เมื่อวานนี่แหละ กับยอดผักกะเดาจักหน่อย บักแตงสองหน่วย มา ลุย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  หิวแล้ว หิวแล้ว มาอบเห็ดคือเก่าแล้วพี่น้อง เมื่อวานนี้อบบ่แล้ว เตารั่ว ไฟบ่ลุกเลย ดังไฟใส่ปานใดก็บ่ลุก โอ้ย ปิดแต่ข้างนอกอีพ่อข่อยเอ้ย เขาเนี่ย ปั้นเขาได้บ่เนาะพี่น้อง โอ้ มาติดมือกันแท้ ลาบปลาขาวพี่น้อง มือจับดินจับหญ้าจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย กินข้าวยามใดก็ติดมือยามนั้น มาเด้อพี่น้อง ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับผม ยูทูบ พงศธร พันหล้อครับผม หน้ากรอบก็สมอยู่ ส้มผักกุ่ม บ่ตกพี่น้องฝน บักแตงก็ปลูกอยู่นี่แหละพี่น้อง ยอดผักกะเดา บ่ได้ลวกเลยพี่น้อง เอาสดๆเลย ขมดีอยู่ เมื่อคืนนี้ก้อยเห็ดนั่นแซ่บๆพี่น้อง ก้อยเห็ดเฟียง คันแม่นเอาดีงัวใส่นี่คือจั่งเห็ดเผิ้งขมเลย อบแล้วเหรอคอกหนึ่ง <coughs> อ่อนดีๆ ยอดบักกอก พ่อเฒ่ากำลังไถนาหว่านข้าว ผมเอาเฮ็ดแล้ว แฮ่งสิไปเฮ็ดซอยเพิ่น ฟ้าวกินข้าว ฟ้าวไปเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้อง สิเป็นนายเจ้าของ เวียกต้องหลาย ใจต้องสู้เด้อพี่น้อง คันใจบ่สู้กะ โอ้ย คันบ่มีทุนเฮ็ดคือเพิ่น เฮาต้องสิละ เอาใจสู้ไป อาศัยแต่กายกับร่างใจไปนี่แหละ กับใจไปนี่แหละ ร่างกายใจนี่แหละ เห็ดก็อยากให้มันออกหลายหลายเด้อพี่น้อง มันหังบ่ออก มันเป็นหยังบ่ บ่มีน้ำซดเด้อพี่น้อง โอ้ย แมงวันนี่ มันหนีจากแมงวันมายังมาพ้อแมงวันอยู่พี่น้องเอ้ย ขนาดอยู่ป่าอยู่ทุ่งนี่แท้เลยนี่ ยอดกะเดา ขมเด้อ ขมๆ มันพอต้มๆ บักแตงหวานดีๆ พี่น้อง ดังไฟใส่ห้องเฮ็ดดูพี่น้อง บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอก อยากถ่ายให้เบิ่งอยู่พี่น้อง ยามเฮ็ดเวียก มันเมื่อยมันลำบาก เลยบ่อยากให้พี่น้องเห็น อยากให้พี่น้องเห็นแต่ตอนกินข้าวแซ่บๆ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนมันเมื่อยมันลำบากบ่ต้องเห็นดอกเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องเห็นตั้งแต่ตอนกินข้าวแซ่บๆ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เว้ย อ่ะครับพี่น้อง โอ้ แซ่บคัก แซ่บคัก ส้มผักกุ่มก็เหลือหน่อยๆ หนึ่งพี่น้อง เอาครับ เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้อง เป็นแรงใจให้ผมบ่าวอ่ำเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้อง ให้ฮอด 10,000 ซับไวๆ ครับผม ท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ แซ่บๆ คือเก่าครับผม